ตากแดดอีกแล้วครับ พี่น้องครับ มาบ้าน มาอยู่บ้านเฮาจังได๋ล่ะตากแดดซุมื้อนะครับ พี่น้องครับ โอ้ย จังได๋น้อ อยู่กรุงเทพฯยังบ่ได้ตากแดดนะครับ แต่ว่าได้เช่าจอดนะครับ มาอยู่บ้านเฮานี่ โอ้ ตากแดดครับพี่น้องครับ อ้าย ฮ้อนๆ เดี๋ยวนี้จังได๋เนาะพี่น้อง เอาไปไสเนาะ อึ๊บ โอ้ย เอาคุมไว้นี่มันอยู่บ่นี่ครับ สิดับความฮ้อนบ่นี่ครับ ผมเอากระจกระบายลมลงนะครับ บ่ให้มันอับมากกว่านี้นะครับ โอ้ ไผเนาะมาขีดหยังนี่ใส่นี่ มือบอลนะครับนะ จะไปจอดหม่องพุ้นดีบ่นอ แต่มันคือเอียงเถอะพี่น้องครับ เบิ่งนี่ครับ จอดข้างๆ สระนี่ครับ เป็นยังไงมันเอียง จอดได้บ่พี่น้องเอ้ย ไหนลูก ไก่ชนนะครับ อันนี้ครับ ไก่ชนผมนะครับ หาหม่องจอดนี่ครับ โอ้ สิจอดต้นขามผมนะครับ พี่น้องครับ ครับ เห็นบ่ครับ ครับ ตัวอะไรนะครับ เขาเอิ้นหยังครับ นั่น พี่น้องเห็นบ่ครับ เบิ่งซูมหน้าไกลๆ เบิ่ง ตัวอะไรอะ แต่ก่อนผมเอาไว้หลายนะครับ เอาไว้ต้นแต้ใหญ่ผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันลบ อายนะครับ เอิ้นอาย ลบทำไม โอ้ หายครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผมว่าสิเอามาลงไปทางนี้ได้บ่เนาะครับ หม่องแดนพอดี ต้นพร้าวผมปลูกไว้หลายต้น แต่ว่าปิดจัดการเบิดครับ จะไปทางไหนเนาะนี่ครับ ไปเส้นนี้ไหนอยู่นี่ครับ แต่ว่า เข้าไปพุ้น มันก็แซะหม่องหั้นเนาะ นะครับนะ อ่ะ ผมว่านี่เอามาจอดหม่องนี้ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกนี่จอดตรงนี้ไหนนะครับ ใต้ต้นมะขามนะครับ ผมมา พอตะเว็นตกทางพุ้นนะครับ ตะเว็นลงทางพุ้นปั๊บ แดดมันก็สิมาบังเป็นฮ่มมาทางนี้นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ โอ้ย แดดเบิดมื้อเอาโลดครับ หน้าบ้านนะครับนะ โอเคครับ คอมเมนต์มานะครับ สิจอดหม่องไหนดีครับผม